มื้อนี้ค่ะทุกคน จอยสิพาทุกคนนะคะ ไปปลูกต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่นะคะ ทุกคนจอยได้มาจากแม่ใหญ่ค่ะน้องสาวกลับบ้านค่ะ เพิ่นก็เลยฝากมาให้ค่ะ ฝากมาหลายหลายค่ะทุกคน จอยก็เลยว่าอืมสิเอาไว้ขายค่ะ แล้วก็เอาไว้กินนะคะ ที่เหลือก็มาแบ่งไว้ปลูกค่ะทุกคน จอยก็ย่างหาค่ะย่างหาเบิ่งบ่อนปลูกค่ะ เพราะว่าบ่อนอ่าบ้านจอยค่ะบ่มีบ่มีดินนะคะ มีแต่ปูนค่ะทุกคน จอยก็ย่างมาเห็นบ่อนนี้ค่ะ มีดินน้อยๆค่ะ จอยก็เลยเอามาจ้ำแปะจ้ำแปะค่ะทุกคน หลังจากนะคะที่จอยปลูกเสร็จแล้วค่ะเราก็ต้องรดน้ำเพิ่นก่อนค่ะ ขณะที่จอยปลูกนะคะลมก็แฮงแฮงค่ะลมแฮงมื้อนี้ลมแฮงหลายค่ะอ่าเราก็รดผักไปค่ะ จอยก็ได้โอกาสค่ะรดต้นไม้อื่นนำค่ะรดผักตัวอื่นนำค่ะผักจอยก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะเดี๋ยวสิพาย่างชมค่ะให้จอยอ่าไปรดอีกข้างหนึ่งก่อนค่ะข้างนี้นะคะก็สิมีต้นข่าค่ะแล้วก็ผักคะค่ะแล้วจอยก็ปลูกตะไคร้ไว้นะคะตะไคร้ไว้เพิ่นก็ทรงเหมือนเพิ่นสิบ่รอดนะคะแต่จอยก็ยังรดเพิ่นคือเก่าค่ะเพื่อเพิ่นเกิดนะคะหลังจากนั้นค่ะจอยก็สิพาทุกคนมาเบิ่งผักค่ะผักนี้นะคะจอยปลูกเองกับมือเลยมีอีตู่ค่ะมีต้นหอมหอมเปรย์นำด้วยจ้ะหอมเปรย์กำลังน้อยๆจ้ะจอยอ่าไปซื้อมาค่ะมันเหลือกินนะคะก็เอาเพิ่นมาจ้ำไว้ค่ะส่วนตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้จอยอยากสินำเสนอแฮงค่ะเพราะว่าหยังผักนี่กินกับตำป่นแซ่บนะคะกินกับยำปลากระป๋องก็แซ่บค่ะยอดเพิ่นน่ะกำลังอ่อนเลยค่ะกินนี่คือแซ่บมากค่ะมีสิ่งมีชีวิตด้วยค่ะทุกคนผีเสื้อน้อยผีเสื้อน้อยนะคะเพิ่นมาเกาะค่ะต้นหอมเนี่ยค่ะจอยได้มาตั้งแต่จอยกลับบ้านค่ะไปเอาอยู่บ้านแม่ใหญ่ค่ะเอามาได้หลายเติบค่ะจอยก็เอามาแบ่งปลูกค่ะอ่าปลูกได้สักพักหนึ่งค่ะโดนเติบอยู่เพิ่นเพิ่นเหมือนจะบ่รอดค่ะจอยก็เลยว่าอืมเสียดายเพราะว่าอุตส่าห์เอามาแล้วนะคะอย่างดีเลยค่ะต้นหอมอย่างดีจอยก็เลยตัดสินใจค่ะเอามาขยายค่ะจนได้แบบนี้ค่ะทุกคนงามแฮงหลายต้นนำค่ะส่วนตัวนี้ค่ะเป็นต้นกระชายค่ะกระชายนี่ปลูกด้นนานแล้วค่ะตั้งแต่หลายปีผ่านไปแล้วก็ผ่านมาก็ยังอยู่ในกระถางอยู่ <laughs> จอยบ่ได้วางนะคะบ่ได้เอาเพิ่นออกจากกระถางค่ะถ้าแยกออกนะคะเพิ่นคือสิมีหัวให้กินค่ะส่วนตัวนี้ค่ะทุกคนต้นย่านางค่ะเพิ่นบ่ค่อยงามค่ะสงสัยปุ๋ยบ่ฮอดค่ะ <laughs> จอยบ่ค่อยได้เบิ่งนะคะส่วนนี้ค่ะต้นแมงลักหรือผักอีตูของจอยค่ะอ่าเด็ดยอดมันออกค่ะ เด็ดที่มันมีดอกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตต่อไป ถ้าเกิดเราปล่อยไว้เพิ่นก็สิเฒ่านะคะ เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ไปอีกละ เพิ่นมีแต่สิตายนะคะ ทุกคน นี่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมบ่อนนี้ค่ะ เป็นที่แรกเลยนะคะ ที่จ้อยปลูกค่ะ แล้วก็แบ่งออกไปใส่ในกระถางดำไว้ค่ะ นี่วัชพืชตัวน้อยค่ะ ชอบมาเกิดแห้งๆค่ะ ซุ่มเอ่อบ่อยากให้เกิดนี่ ส่วนนี้ค่ะ สิงไคค่ะ สิงไคหรือว่าตะไคร้ค่ะ เพิ่นอยากเกิดค่ะ เพิ่นอยากงามค่ะ แต่ว่าดินบ่มีค่ะ ทุกคนมีแต่หากได้นั่นน่ะ ดินบ่ค่อยมีค่ะ ฝนตกมันก็ไหลลงไหลลงหมด โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังพามาเบิ่งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย